ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกมาระบุชัดนะคะว่ายาโมนูพิราเวียร์ขณะนี้ยังไม่สามารถทดแทนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ เพราะยาใช้ได้ผลดีในกลุ่มติดเชื้อที่มีอาการไม่มากเท่านั้นค่ะ เพจราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จุฬาภรณ์ Royal Academy มีการโพสต์ข้อความระบุว่าโมนูพิราเวียร์หรือจะสู้วัคซีน กลายเป็นความหวังใหม่ในวิกฤตการระบาดโรคโควิด สิบเก้า เมื่อบริษัทเมอร์กผู้ผลิตยาของสหรัฐอเมริกา แสดงผลการวิจัยทางห้องปฏิบัติการ ว่ายาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ชนิดรับประทานที่มีชื่อว่าโมนูพิราเวียร์สามารถลดปริมาณไวรัสในร่างกายลงได้ภายในเวลา สี่ วัน และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล และการเสียชีวิตลงได้ถึงร้อยละห้าสิบ สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ถึงอย่างไรก็ตามยาโมนูพิราเวียร์ก็ยังไม่สามารถทดแทนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ เนื่องจากยาใช้ได้ผลดีในกลุ่มติดเชื้อที่มีอาการไม่มากเท่านั้นค่ะ ยาโมนูพิราเวียร์มีฤทธิ์ทำให้สารพันธุกรรม อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสเกิดความผิดปกติจนเชื้อไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสแพร่กระจายในร่างกาย ยับยั้งอาการรุนแรง และลดความเสี่ยงในการเข้าโรงพยาบาลได้ ซึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์ปีเตอร์ฮอร์บี้ นักระบาดวิทยาโรคติดเชื้ออุบัติใหม่แห่งมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดก็ย้ำค่ะ ว่ายาโมนูพิราเวียร์อาจได้ผลดีในห้องปฏิบัติการก็จริงแต่จะได้ผลดีเมื่อใช้จริงกับคนไข้หรือไม่ ก็ต้องติดตามผลการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพราะมียาหลายชนิดที่ล้มเหลวในขั้นตอนต่อไปค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ทำการทดสอบกลุ่มตัวอย่างอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ตรวจพบเชื้อภายในเวลา สี่ วัน แสดงอาการไม่เกิน เจ็ด วัน ผลการทดลองพบว่าภายใน สี่ วันหลังจากที่รับยา กลุ่มที่ได้รับยาขนาด แปดร้อย มิลลิกรัม ตรวจไม่พบเชื้อไวรัสที่สามารถแพร่เชื้อได้ในร่างกายหลังจากนั้นยังมีการตรวจติดตามระดับแอนติบอดีในทุกกลุ่มที่ได้รับโมนูพิราเวียขนาดต่างๆกันต่อไปอีก ยี่สิบแปด วัน และพบว่ามีระดับการสร้างแอนติบอดีเท่าๆกันที่ร้อยละ เก้าสิบแปด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการใช้ยาโมนูพิราเวียลดปริมาณไวรัสในช่วงต้นของการติดเชื้อ ไม่ได้ไปขัดขวางการสร้างแอนติบอดีที่จำเป็นของร่างกาย ประโยชน์สูงสุดของการใช้โมนูพิราเวียจะมุ่งเน้นที่กลุ่มผู้ติดเชื้อระยะแรกที่จะต้องลดปริมาณไวรัสให้ได้มากที่สุด ซึ่งเงื่อนไขสำคัญในการใช้ยานี้คือระดับความรุนแรงของอาการและระยะเวลาหลังจากที่เริ่มติดเชื้อค่ะ ถ้าหากนำโมนูพิราเวียไปใช้ในกรณีที่แตกต่างจากเกณฑ์การทดลองก็จะไม่มีประโยชน์นะคะ การฉีดวัคซีนและการรักษามาตรการความปลอดภัยก็ยังคงเป็นการป้องกันการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดนั่นเอง ถือว่าสอดคล้องกันเลยค่ะ กับการดำเนินนโยบายที่หลายประเทศต้องการให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนให้ได้มากที่สุด รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ